สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันที่สิบนะคะ วันนี้นะคะ มาเจอกับส่วนแบ่งของแม่ตะวันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ใจบุญทั้งสองสามท่านเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตาพวกเรานะคะ คุณแม่ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเมตตานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ คุณแม่กิ๊กมาเปิดคะแนนนะคะ แล้วก็คุณแม่แป้งนะคะ ท่านก็มาปิดคะแนนให้นะคะ แล้วก็แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะ ช่วยช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ แล้วก็กินหญ้าอ่อนๆนะคะนี่หญ้านะคะพ่อควานเราก็ไปตัดมาให้แม่ตะวัน แล้วก็แม่เจ้าคุณแม่มะลินะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคะแนนทุก ๆกำลังใจนะคะ ที่ท่านเติมเข้ามาให้นะคะ ดูแม่ตะวันกินนะคะ แม่ตะวันแก่กว่าเพื่อนมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตานะคะ ช่วยเติมคะแนนนะคะ ให้ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ แม่ตะวันนะคะ ได้กินแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้ดั่งใจปรารถนานะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่จ๋าขอให้คุณพระนะคะ ไปคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ พวกเราตายายนะคะ ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะคะ มีแต่คำอวยพรแล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกได้กินผลไม้หวานๆนะคะ แม่แม่ตะวันเรานะคะ กินช้ามากเลยนะคะ คุณแม่จ๋าแม่ตะวันก็เป็นช้างชรานะคะพ่อควานเราก็ไม่อยากจะเอาไปยืนรับออเดอร์กับแม่ๆนะคะ กว่าจะไลฟ์จบก็ <laughs> ห้าหกทุ่มนะคะพ่อควานถึงห้าโมงก็จะเอาแม่ตะวันเราเข้าที่นอนนะคะ ก็ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆด้วยนะคะ เมตตาแม่ตะวันแม่เจ้าคุณแม่มะลินะคะ ช้างทั้งสามเชือกนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ท่านทำสิ่งใดก็ขอให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ขวัญขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ